เรียนท่านคณะกรรมการผู้ประเมินที่เคารพทุกท่านคะ ดิฉันนางสุรัตดาแก้วศรีมน ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านเราะ สังกัดกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม องค์การบริหารส่วนตำบลสระแก้ว อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาการศึกษาประถมวัย เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 1 ธันวาคม พุทธศักราช 2554 ปัจจุบันอายุราชการ 13 ปี 5 เดือน ขออนุญาตนำเสนอบริบททั่วไปของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านเราะนะคะ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านเราะเป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กขนาดกลาง ตั้งอยู่หมู่ที่ 3 ตำบลสระแก้ว อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช จัดการเรียนการสอนในระดับประถมวัยสำหรับเด็กอายุ 2-5 ปี โดยแยกออกเป็น 4 ห้องเรียนดังนี้ค่ะ 1. ชั้นเตรียมอนุบาล 2. ชั้นอนุบาล 1 3. ชั้นอนุบาล 2 และ 4 ชั้นอนุบาล 3 ซึ่งมีนักเรียนทั้งหมด 66 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 5 คน ดิฉันได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ครูประจำชั้นอนุบาล 3 ซึ่งปัจจุบันในปีการศึกษา 2566 นี้ ชั้นอนุบาล 3 มีนักเรียนทั้งหมด 8 คนค่ะ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านเราะของเราจัดการเรียนรู้โดยมีจุดมุ่งหมายในการจัดเตรียมกิจกรรมสำหรับเด็กประถมวัย ตามหลักสูตรของสถานศึกษาในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ให้สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษาประถมวัย พุทธศักราช 2560 เราได้จัดการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ด้วยกระบวนการเล่นของเด็ก โดยผ่านประสาทสัมผัสทั้ง 5 คือการมองเห็นด้วยตา การฟังด้วยหู การสัมผัสด้วยมือ การดมกลิ่นด้วยจมูก และการชิมรสด้วยปากหรือลิ้น โดยจัดกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาการเด็กทั้ง 4 ด้าน โดยจัดประสบการณ์ผ่านกิจกรรม 6 กิจกรรม คือ กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ กิจกรรมสร้างสรรค์ กิจกรรมเสรี กิจกรรมกลางแจ้ง และเกมการศึกษา ซึ่งในคลิปนี้ดิฉันขออนุญาตนำเสนอสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจ ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ดิฉันเลือกจัดประสบการณ์การเรียนรู้หน่วยข้าวดีมีประโยชน์ เรื่องชนิดของข้าวสำหรับสภาพปัญหาที่เจอในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในระดับชั้นประถมวัย ชั้นอนุบาล 3 ที่ผ่านมาพบว่า นักเรียนขาดทักษะด้านการสังเกต การเปรียบเทียบ ไม่มีสมาธิในการเรียนรู้หรือทำกิจกรรม ขาดแรงจูงใจในการทำกิจกรรม และที่ผ่านมาพบว่านักเรียนไม่สามารถที่จะบอกชื่อและลักษณะของข้าวแต่ละชนิดได้ มีความสับสน รวมถึงขาดแรงจูงใจในการเรียนรู้ ตัวดิฉันเองจึงมีความสนใจที่จะพัฒนาทักษะด้านการสังเกต การเปรียบเทียบสิ่งต่างๆ รอบตัวของนักเรียน เพื่อให้นักเรียนสามารถที่จะบอกชื่อและลักษณะของข้าวแต่ละชนิดได้ นอกจากนี้แล้ว ผลจากการที่ดิฉันได้ออกไปเยี่ยมบ้านนักเรียนพบว่านักเรียนมีปฏิสัมพันธ์กับบุคคลหรือสิ่งแวดล้อมน้อยลง เพราะเด็กจะหมกมุ่นอยู่กับโทรศัพท์ อีกทั้งเด็กๆจะติดมือถือ ติดเกมออนไลน์ มีอารมณ์ที่รุนแรงก้าวร้าวมากขึ้น จากสภาพปัญหาดังกล่าว ดิฉันได้เกิดแรงบันดาลใจในการพัฒนาโดยได้ริเริ่มหาแนวทางการแก้ปัญหา ทั้งตัวผู้สอน สิ่งแวดล้อมในห้องเรียน และการจัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมพัฒนาการให้กับเด็กๆอย่างเต็มที่ดังนี้ค่ะ 1. ดิฉันสร้างบรรยากาศในชั้นเรียนให้เสมือนว่าเป็นบ้านของตัวนักเรียน โดยการให้ความรักความเมตตา ความปรารถนาดีต่อเด็กๆ ให้โอกาสเด็กๆได้พูด และรับฟังความต้องการของเด็กๆด้วย ดูแลให้ความช่วยเหลือตามสมควรเพื่อให้เขารู้สึกที่ดี รู้สึกอบอุ่น รู้สึกว่าปลอดภัย กินอิ่ม นอนหลับ เมื่อร่างกายพร้อม จิตใจพร้อม เด็กๆเหล่านั้นก็จะมีความพร้อมในการเรียนรู้อย่างมีความสุข มีความรู้สึกที่ดีต่อครูและเพื่อนๆในชั้นเรียน 2. การจัดการเรียนการสอนเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เน้นให้เด็กได้ลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง ผ่านประสบการณ์ที่หลากหลาย ทั้งในและนอกห้องเรียน ผ่านการเล่น การสำรวจ มีสื่อการเรียนการสอนที่หลากหลาย มีเพลง คำคล้องจอง เกมการศึกษา เพื่อให้เขาเหล่านั้นมีพัฒนาการที่ดี เหมาะสมกับวัยครบทั้ง 4 ด้าน ทั้งด้านร่างกาย ด้านอารมณ์จิตใจ ด้านสังคม ด้านสติปัญญา ซึ่งจากปัญหาที่พบว่าเด็กๆขาดทักษะการสังเกต การเปรียบเทียบสิ่งต่างๆรอบตัว ดิฉันจึงได้ริเริ่มจัดกิจกรรม โดยใช้กระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning ที่ช่วยกระตุ้นนักเรียนทั้งด้านทักษะการคิด การฟัง การสังเกต และด้านสังคมค่ะ 3. สอดแทรกคุณธรรม จริยธรรมอันดีงามให้กับเด็กๆ ผ่านกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมจิตศึกษา เพื่อเป็นการฝึกสมาธิให้กับนักเรียน ให้เด็กมีความอ่อนน้อมถ่อมตน เพื่อให้มีความพร้อมในการเรียนรู้ในวันนั้นๆ กิจกรรม EF หรือ Executive Function โดยดิฉันได้นำดนตรีเข้ามาใช้ร่วมกับ EF เพื่อให้เด็กได้ซึมซับสิ่งดีๆ เพื่อนำไปใช้ไปเป็นแนวทางการใช้ในชีวิตประจำวัน ฝึกให้เด็กรู้จักการรอคอย รู้จักการปรับตัว รู้จักคิดวิเคราะห์ รู้จักการเปรียบเทียบ และที่สำคัญคือ รู้จักการยับยั้งชั่งใจ ซึ่งผลจากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เด็กๆจะชอบมากๆ ที่เขาได้ลงมือปฏิบัติกิจกรรมด้วยตนเอง ได้ทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆ มีสื่อการเรียนรู้ที่สัมผัสได้ เห็นจริง มีสื่อการเรียนการสอนที่หลากหลาย กิจกรรมที่หลากหลาย เด็กๆสนุก มีความสุขในการเรียนรู้ จากแนวทางการแก้ไขปัญหานี้ทำให้เด็กๆได้รู้จักการคิดวิเคราะห์ สามารถเชื่อมโยงความรู้เดิมกับความรู้ใหม่เข้าด้วยกันได้ และนำไปสังเคราะห์ออกมาเป็นองค์ความรู้ใหม่ ที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ จากคำกล่าวที่ว่าเด็กๆในวันนี้คือผู้ใหญ่ที่ดีในวันหน้า ดิฉันรู้สึกดีใจและภูมิใจที่มีส่วนร่วมในการสร้างผู้ใหญ่ที่ดีให้กับสังคมไทย สุดท้ายนี้ ดิฉันขอขอบคุณท่านคณะกรรมการผู้ประเมินทุกท่าน ที่ได้เสียสละเวลาอันมีค่า มาประเมินการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ของดิฉันในครั้งนี้ ขอบคุณค่ะ